ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ปั๊ม อุ้ย ยังไงกูบอกแล้วบนเฟิร์สบนเฟิร์ส
มาหลบด้านหลังข้า
เฮ้ยมันจะเข้าบูน้อง แบบนี้แหละนี่ไงกูว่านะ เออพี่ไม่สองพี่ไม่สอง
รวมตัว
เล่นดอเข้าบูได้นะ ดูหน่อย เจ็บจัด เอ้ยเยน่า เจ็บตัวดิ สวย ตายตาย เอาเอนโซ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอนโซเอนโซไอ้เหี้ยเอนโซเอนโซไม่รักเพื่อน
เว้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเอ้าเฮียกูกด flicker เฉย
จะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
มัวส่งมัวส่งมัวส่ง
เอ้ยกูจะกดฮิวเฮียกูต้อง flicker โอ้มันจะรั่ววะ มันเห็นปะวะ
แสงจะนำทางแก่พวกเรา
ป่าตีบูนะป่าตีบูเพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จ ไอ้เหี้ยลิ้นพัน เออข้างล่างมั่วข้างล่างมั่ว ล่างสามล่างสาม
เล่นของกูวิ่งกดทั้งวันเลยกูพูดเลยเฮีย
ล่างสาม
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
ดูมังฮะเอ้ยดูของไอ้เหี้ยไปละ เออเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ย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 ไอ้สัตว์ โลหมดเลยวะจะทำอะไรไม่ได้อะ ดีก่อนนะพอกันพอกันพอกันไอ้เหี้ยมันมันจะตวัด
มันเอากูไปแน่ไอ้เฮียเฮ้ยกูตายไปเลย
แม่งขี่รถมาไอ้สัตว์เอ้ยมันขี่รถมา
กูไปรับทำไมวะแม่ง
An ally has been defeated.
โอ้ย
เหล่าอัศวินตามข้ามา
กูไปนั่งกด carry ก็ดีอยู่แล้วเฮีย
อืม
อืม ศึกจนอีกทีนี้กู
เฮ้ยร่างหายร่างหายหายหมดตายปะน่ะไอ้เหี้ยไม่ตาย
เออไม่ตายจริงเหรอไอ้เหี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นกจิบมันตีป้อมเมื่อกี้อะมันไม่ได้ตีคนเหี้ยมันเดินเดินกลับมาทำไม
ไม่มันเหลือขีดเดียวอ่ะ ฮะ
นกจิบมันตีป้อมเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ถ้าพลังพลังแฝงตีคนเมื่อกี้ได้ตาย
มาหลบด้านหลังข้า
บนเยอะนะเว้ย เหี้ย เหี้ยป่ากูโดน
แสงจะนำทางแก่พวกเรา
ดูป่ากูหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
พี่การให้พี่การให้
กำลังถูกส่งออกไป
ได้
เอ้ยโลโลเอ็นโซก่อนเอ็นโซก่อนเหี้ยที่แต่ตัว
สู้ๆนะเว้ยข้างล่างเคลียร์คลิปอยู่
โอ้ยเหี้ยโดนโย
โอ้
โอ้แจ็คกี้กูโดนโยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยสยองว่ะ
ย
ไม่ฮีโร่ฮีโร่มันโถม ถ้าเกี่ยวโดนก็คือตายเลยนะ เหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ยอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดินไปกดแครี่ไปก็ได้งั้นอ่ะ
โดนใช่
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเอ็นโซเดินเกี่ยวไม่หยุด
ใครมาว่าแบบมืดจังอ่ะ
หายหมดหายหมดค่อยๆเล่นนะเหี้ยเสียเยอะนะ
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยลงไปล่างลงไปล่าง
เล่น
ร้อยกูแตกกูไปละ
มันก็ ตายแล้วนะ
บายบายบาย
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย สวยสวยสวยมีแปะปะ
เฮ้ยอะวิ่ง
เนี่ยตามสูตร
เอาได้เลยเว้ยเฮ้ยอย่างไรก็ได้ตัวหนึ่งเว้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่เจ็บ เอ้ยไม่จะเอาพี่นะ ดีนะ โอ้ไปเอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งเป็นโต โอ้ เอ้ย สวยสวยสวย ไอ้กี้สวย
ตัวแจ็คตัว
มัน
แจ็ควิ่งมาเว้ยกันให้เว้ย
บนฟรีอะบนฟรีบนยาวเลย
ไม่แดกกูหรอกเว้ยไม่ได้แดกกู
มันเอาจริง
มึงอยู่คนเดียวนะมึงอยู่คนเดียวนะโอ้โห
จะไปเล่นตามเกมมันเยอะแยกแยกสปีดเล่นก็ได้ถ้ามันบังคับไป
เหล่าอัศวิน ตามข้ามา
อ๋อ
สวย ต้องแยกสปีดเล่นอย่างเงี้ย
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
ไม่ต้องไปรับเพื่อนหรอก
จะไปหยองกู
ล่างจะเข้าหน่อย
ถอย
ให้มาตีมังนี่ สองตัวนะสองตัวมันตีมัง
คนไหนตายอ่ะ ออกนะเว้ย
ออกอยู่ออกอยู่ เฮียเอ็นโซจะเอาพี่ปะ
มันขี่มันขี่มันขี่
พี่ไปไหนวะ
พวกมันรู้พิกัดของเดินมา
ไปแล้วไปแล้วตัดไปแล้ว เฮียอะไรไม่เนี่ย
มาหลบด้านหลังข้า
โจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ็นโซหมดแล้วไหม
ดาบสุดท้าย
อุ้ม เอ้ยพี่พี่ฟิกยก
ฟรีให้อยู่ฟรีให้อยู่ฟรีให้อยู่ฟรียาวฟรียาวฟรีทั้งวันอย่างเงี้ย
สวยน้อง เข้าล่างได้
ข้าจะไม่มีวันถอย
มันเล่นเยอะเกินไอ้เหี้ยพี่มันไม่มีแทงถ้าเอ็นโซหมดก็คือจบ
วิกูมีฟิล์มตาหาเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเดินให้กูเห็นหน้าเอ้าเอ้าสวยกูมีสองนะเว้ย
เออเออ เอ็นดอร์เอ๊ะไม่ไม่ทันวะ เออ
ตายกูตายมันเอากูแน่เอ้ามันไม่ยกกูวะ
เปิดดาร์กครับไปดาร์กอยู่ เบลเบลมาดาร์กก่อน พี่มีฮิวพี่มีฮิวมาดาร์กก่อนมาดาร์กก่อน
ตีตีสองคนก็ได้
ตีไปมากมั้งเนี่ยดูตัวกูดิ
จะไม่มีวันถอย
นี่ตีตี มันไอ้เหี้ยตีตามนั้นละสี่ร้อยโอ้โหตายวันไหนอ่ะ
Super creep ถูกส่งออก
เออ
กูเผลอจะเรียกเขาไปขวดเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแรงกว่ากูตีดาวมาตั้งนานตั้งแต่ต้นอีก
นั่งเดียหน้าเขาไปตีทีหนึ่งได้ไหม
เสี่ยงเพื่อนเสี่ยงเสี่ยงรอเวฟก็ได้
ตีเลย
มารอนี่อยู่นะ
ชัยชนะอยู่แค่
ถอยนะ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 อุ้ย อุ้ย
ถอย
แต่กี้ไปบนนะมันเหมือนมันจะโถมมาล่างว่ะ
ออกมาแล้ว
เฮ้ยมันถมล่างเยอะถมล่างเยอะเยอะสัตว์ไอ้เหี้ยกูรับเยอะกูรับเยอะกูรับเยอะ
ถอย
ชิบหายละ
มันเล่นห้ามันเล่นห้าต้องถอยต้องถอย ถ้าไม่ถึงถ้าไม่ได้ก็คือจบ
ไอ้นอนไปบนได้เพื่อนไปบนได้ปะไปบนได้ปะยังได้ปะไปไปสู้สู้สู้ไฟใหม่เพื่อนไปเลยไปเลย
เราบาแลกอ่ะ มันมันขึ้นบ้านเราไม่ได้อยู่แล้วเว้ยคลิปเราสูงนะ
ไม่ทัน
ได้อยู่
ได้
ไปบนก็ได้
ได้บ้านหนึ่ง
ได้ป้อมหนึ่งได้ป้อมหนึ่งได้ป้อมหนึ่งมันต้องการสองป้อมเพื่อน
เออไอ้เหี้ยเหี้ย เหี้ยไม่ได้ด้วยเฮ้ยสัตว์ตาม
ไม่มันเอาคนว่ะ
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
อืม ผมบอกแล้วว่าอย่าไปตีป้อมเมื่อกี้
ไอ้นี่เล่นจริง ไอ้นี่เล่นจริงไอ้เหี้ย
อยู่โคตรไกลเลย
พี่เปลี่ยนของพี่สับหลัง
เพื่ออยู่รอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หลังเก้าสิบ
Destroyed.
เฮ้ยเหี้ยพี่ซี่ตัวนี้ อย่าเข้าเอลนะ โดนปะ บีแจนหาย เฮ้ยมันไม่เห็นเราอะเนี่ยเยน่าเยน่า มันไม่เห็นเว้ย
เป็นนนเกี่ยวดูหน่อย
เปิด
ตาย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  เล่นได้นะเล่นได้นะมันโลอ่ะยิงให้อยู่
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ตอนนี้ชนนี้กดสองพันกดสองพันดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อะไรวะเนี่ย บนเข้าบนเข้าบนเข้า
เฮ้ยดูขวาดิดูขวาดิดูขวาดิเอนโซอ่ะ
เฮ้ยพี่เดินสาย ทำคลิปเลยรอดักรอดักสิบสอง
ข้าจะไม่มีวันถอย
เรียบต้องขึ้นนะ
โจมตี
รอเติมนะ
แสงจะนำทางแก่พวกเรา
มีหลังสิบวินะ เฮ้ยข้างล่าง
ล่างหายหมดแล้ว
สวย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 
เพื่อนได้นะเพื่อนได้เพื่อนได้
เฮ้ยมันมันไหลลงล่างนะมันไหลลงล่าง
ได้ดักได้ดัก
คิกซี่อยู่นี่
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
เฮ้ยไปโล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 
ถอยมาถอยมารอดักนะ
ดูหน่อยดูหน่อยหน่อย พี่โลตายพี่โลตาย
ไปไม่ได้ไหม
ไปไปนะ
เฮ้ยรับหน่อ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 ย
ออกมาออกมา
วิ่งทับติด
รอรับอยู่
เปิดเปิดดักนะ
ดักดักดัก
ปากมันตาย ไม่มีล้างนะ
ไปดีดีเลย
มีลำปะนะเฮ้ย
กำราบให้สิ้น
เนี่ยมันปิดมันปิดเลนตรงข้ามไปรับได้ปะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอนทันนั้นนะ
เนี่ย ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ปิดหลังเลยได้สองแล้ว
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ อีกซี่เข้าไม่ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พี่แจนพี่แจน ปล่อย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 เอ้ยอย่า
นี่คิกซี่ฟิกว่ะ
เล่นบนได้นะเล่นบนกลางได้นะ บนเหลือมันม่วงอ่ะดูหน่อย
ไม่มีวันถอย
พี่เดินพี่เดิน เอ้ยโป๊กสวย
โอ้ย
บนเข้ายกพี่ยกพี่ เราค่อยดีกันก่อน ล่างเขาล่าง
ถามทางก่อนว่ามันเกิดห้านะ
ค่อยพี่ดีค่อยพี่ดีค่อย
เฮ้ยสองทับนะสองทับนะ โลอะ
ระวังโดนชนเลย
ถอยนะถอยนะ
ก่อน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 
เฮ้ยเฮียมันจะเอากูจริงวะ
เรื่องฝั่ง
ปล่อยเลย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 
ปล่อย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 
มันขี่ไปยังอ่ะ
แล้วมันขี่มาว่ะถอยถอยถอยออกได้ว่าเพื่อนไม่ขี่มานะ
ถ้ามันขี่
เฮ้ยมันจะหาไฟนะเทนตายนะ เฮียไอ้ผัดไล่สุดไอ้เฮียตีกอ
ปิดไหวปะปิดไหวปะปิดไหวปะมันมีแค่สามตัวตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีซิซี่เลย
มีคิสซี่มาอีกตัวหนึ่ง ไม่เพื่อนเราไหวเกมเรานำกว่า
เอาไปละ ดึงก่อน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 
เฮ้ยปิดอีกตัวได้ได้จบเกมได้นะ
ตายปะ
ถอยได้ปะ
เดี๋ยว
โอ้ว่ะ
เฮียเบรกกูไปเพื่อนตายเว้ยกูเห็นเว้ย
ไม่มีของเล่นไอ้เหี้ย
ปรับตัว
ไม่โตกูเลย
รู้แล้วเห็นมันกลับร่าง
ขีดจำกัด
กูเล่นเกาะถอนดีกว่านะเนี่ยไอ้เหี้ยกูลืมกูขึ้นของพีดโอ้เจริญละ ถอนแม่งโคตรแรงเลย
ปราบให้สิ้นซาก
เฮ้ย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  เอโซมันไล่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 ควงโซ่หมดนะตีงานนะ ดูทรงนะไอ้เหี้ย
ตีไงทำให้หาหายหรอกเดินบวกห้าอย่างเดียวเป็นยาวอันจัด
ไม่มีวันถอย
นี่แหละตีงาน
รอมันรอมันขี่รอมันขี่แล้วก็รอสวนก็ได้
ก็เดินเดินงี้แหละ ถึงถึงถึงมันถึงมันจะแพ้แต่มันก็กล้าเล่นอ่ะตีงานอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วก็เดิน
มันจะเล่นสไตล์
มันขี่เว้ย
อันนี้ก็เป็น
เนี่ยขี่ชนจะจวด
เออ
กูเห็นมันชนกูสามรอบแล้วชนไม่เข้าสักรอบมันชนทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
ระวังมันชนนะตรงกลางอ่ะ
มันเจ็บ ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
รอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่ผมเอลให้หน่อยดิ เอลคองอ่ะ
ดูขวาให้หน่อยมาดูขวาให้หน่อยดาร์กจะเกิดเฮ้ยไปไหน
มาละพี่เห็นเอนโซสาย
ยีน่าไปทำบนยีน่าไปรอทำบนได้ปะ เนี่ยเยี่ยมมันเข้าเฮ้ยระวังระวังตายนะเว้ย
ข้าจะไม่มีวันถอย
เฮ้ยเหี้ย กาทอนอ่ะ
ได้เล่นได้นะอ๋อ
ทอนทอนโอ้ยเหี้ยเอ้ย ทอนไม่ตายเลย
หัวตายสองเอ้ย
ทอนไม่ตายไอ้เหี้ย ทอนหน้าตายจัดเลย
ดูหน่อยยีน่ายีน่า
ดึงหน่อยดึงหน่อยค่อยๆเล่นเอ้ยระวัง เราสุดนะ ได้เยอะนะได้ต่อคลิปสวย
ยีน่าได้เหรอ
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงกลับมาเลย
ทอนหมดทอนหมดทอนหมด
ไม่ตีไม่ตีตีหรอก
ยีน่ารอดยีน่ารอดยีน่ารอด
นี่คิสซี่ดักปะเนี่ย สวยสวย เอาว่าอาบูวะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เปิดแจ็คกี้เสียแข็งไม่เป็นไร
เออเดียวตัวเดียวตัวดูเยอะนะ ไม่ต้องปล่อยวะนะเพื่อนไม่ไหว เอ็นโซไหลนะเอ็นโซไหลนะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
กลับเอา สวย นะฮะแม่ง
เดี๋ยวตายทีละตัวเว้ย
เราเราเราแค่ดึงแค่ดึงเวลาไอ้เหี้ย เออ
ไม่เรา
ตายตายตาย
สวยจัด สวยมาก แทงไปเลยแทงไปเลยเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้รอยีน่าก็ได้
รออันติก่อนรออันติขอขออันติกับสองอีกรอบหนึ่ง
ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยบน
เอ้ยเวฟสูงว่ะเวฟเวฟสูงเวฟเรียวดาร์กได้ปะ
เราตีเรียกได้เลยไปแทงคอกันหน่อยดิ ไปแทงคอกันหน่อย ไปแทงคอกันหน่อย
มันมานะแต่พี่มีล้าง
ไอ้ที่เราเราโป๊กสองได้ปะ
ตีเรียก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 แทงคอก็ต้องแทงคอสวย
เออคอนโพนะ
โหบนแล้ว เตรียมมีล้างป่ะมีล้างป่ะมีล้างป่ะ
มีล้าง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 
มันมาลึกๆเดี๋ยวเอาคนก่อนนะ
ปิดรถมาแล้วปะ
เอ้ยเหี้ยโดนดักยิงเฉย
เอ้ ยกลัวโดนคนว่ะเฮ้ย
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยพี่
โอ้โหผมรู้เรื่องเอ้ยเหี้ยกูโดนคิกซี่ปัญญาอ่อนเหี้ยเอามาจากคิกซี่เหี้ยกูโดนเหี้ยอะไร อะไรกูกดสองอยู่กูโดนทอนค่าได้ไงวะไอ้เหี้ย
ตัดจบตัดจบไอ้เหี้ย
ไปกี้เลยไป
ทางแก่พวกเรา
คีบเข้าตีป้อมสุดไปนะเอาคนนี้เล่นไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตะบัดเข้าป้อมว่ะไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอโซ
ไม่ตายไม่ตายยังไง <laughs> ไม่ตายด้วย
ถึกทางวะไอ้เหี้ย มีเกียวเหรอ
ถ้าไม่ตี้งานก็ลอยดาวมีสองอย่าง
เฮ้ยวันที่สองโจ๊กโคตรตัวโดนงงว่ะไอ้เหี้ยมันจะเป็นที่หนึ่งวะไอ้เหี้ยเล่นเรียกกับมั้งเนี่ยดูทรงละ
นายแจ็คกี้
เฮ้ยแล้วกูโคตรตัวโดนอ่ะมันกูไม่ได้กูกูน้อยใจว่ะ
<laughs> ซะงั้น
โอ้ย ท้ออ่ะ
เอ๊ะทำไมมันกล้าเล่นขนาดนี้วะไอ้เหี้ย
โอเวอร์ลอดด้วยไอ้เหี้ย บอกแล้วไม่ใช่ตีงานหรอกเล่นฮาจัด
มันหานะ มันหาแต่มันกล้าเล่นเกินนะ
ก็นั่นแหละฮาถ้าถ้าเราเซตกันดีๆน่าจะไหวผมโดนทะลวงทะลวงป่าต้นเกมไม่ใช่เหรอ